วัสดีค่ะ วันนี้กุลนะคะจะพามาชมวิธีการเก็บเห็ดนะคะ วันนี้เห็ดที่จะพามาชมวิธีการเก็บนั่นก็คือเห็ดหูหนูนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าเห็ดหูหนูนะคะ เพาะแบบไหนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ ฟาร์มเห็ดของเราก็เพาะออกมาจากก้อนขี้เลื่อยแบบนี้เลยค่ะนำมาห้อยเป็นพวงๆนะคะ ก่อนจะเอามาห้อยเป็นพวงเนี่ย เราก็จะกรีดนะคะ เปิดปากแผลนะคะ ให้เห็ดออกนะคะ รอบๆก้อนแบบนี้เลยนะคะ สวยดอกใหญ่สีชมพูน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ใครยังไม่เคยทานลองทานดูนะคะ อร่อยกรุบกรุบค่ะ คุณชอบนำมาผัดกะเพรามากๆเลยนะคะ แล้วก็นำมายำนะคะ ลองทำทานกันดูได้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ จะเด่นในเรื่องช่วยระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเกิดมะเร็งได้นะคะ และยังชะลอความแก่ได้ด้วยนะคะสนใจนะคะ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนะคะ สามารถกดติดตามกุลไว้ได้เลยนะคะ กุลจะมาอัปเดตคลิปนะคะ ลงบ่อยๆเกี่ยวกับขั้นตอนการเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็ใครที่สงสัยนะคะว่าก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บได้กี่ครั้งนะคะ ก้อนหนึ่งของเห็ดหูหนูนะคะ สามารถเก็บได้ สี่ถึงหก ครั้งด้วยกันนะคะ เวลาเก็บเนี่ยเราก็จะเก็บนะคะหมดทุกดอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอชุดใหม่ออกมานะคะ นับเป็นหนึ่งรอบนะคะ ระยะเวลาการเก็บดอกรวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนนะคะ ใครที่สนใจอยากเพาะนะคะ คุณมีก้อนเชื้อเห็ดไว้แบ่งปันให้ด้วยนะคะ แล้วก็สอนจนกว่าจะได้เก็บดอกเห็ดเลยนะคะ ทักมานะ